ทำไมจึงคิดว่าไม่ควรจะถอดคุณเศรษฐาออกมาจากการเป็นนายกหลายท่านอยากจะรู้ว่าอยากจะอ่านคำวินิจฉัยส่วนตัวของสี่คนนี้ไม่ว่าจะเป็นท่านประธานนะครับท่านนครินทร์เมฆไตรรัตน์ท่านนพดลเทพพิทักษ์ท่านอุดมรัฐอมฤตคุณสุเมธรอยกุลเจริญคุณเป็นนักธุรกิจมาก่อนคุณมีประสบการณ์ทางการเมืองน้อยมันไม่เกี่ยวการที่นายกนำชื่อคนคนนี้ซึ่งมีปัญหาถูกลบชื่อออกจากสภาทนายความแล้วก็เคยไปเอาเงินไปให้ในพื้นที่ของศาลและถูกตัดสินนะด้วยคำสั่งศาลจำคุกหกเดือน คนแบบนี้นายกนำชื่อไปให้พระมหากษัตริย์ ทรงลงพระปรมาภิไธยนะครับโปรดเกล้าลงมาเป็นรัฐมนตรีได้ยังไง คนที่นำรายชื่อ ไปให้ในหลวงลงพระนามเนี่ยต้องรับผิดชอบ แต่นี่โน้มน้าวใจมาได้เพียงเพียงแค่คนเดียว
อ่า
นะแต่วันนี้นะฮะท่านผู้ชมฮะ วันนี้ศาลก็เน้นไปที่ คุณพิชิตชื่นบาน <coughs> ซึ่งเคยทำเรื่องเป็นคดีที่ คนก็รู้กันทั่วว่าไปทำอะไรมานะฮะนายกก็ต้องรับรู้ฉะนั้นนายกบอกว่าเป็นนักธุรกิจมาก่อนนะครับมีประสบการณ์ทางการเมืองที่จำกัดอันนี้ศาลก็ไม่รับฟังศาลก็คิดว่าคือสิ่งที่นายพิชิตเคยทำนะครับเป็นปัญหาข้อเท็จจริงที่ประจักษ์ชัดในลักษณะภาวะวิสัย
ใช่ อืม
สาธารณชนก็รับทราบ
ครับ
ทำไมนายกจะไม่ทราบมันไม่เกี่ยวกับคุณเป็นนักธุรกิจมาก่อนคุณมีประสบการณ์ทางการเมืองน้อยมันไม่เกี่ยว
อืม
ใช่ไหมฮะศาลตัดสินตรงนี้ง่ายเลย ห้าคนเห็นตรงนี้นะครับฉะนั้นวันนี้คนที่ติดตามข่าวก็เลยหลายท่านอยากจะรู้ว่า อยากจะอ่านคำวินิจฉัยส่วนตัวของสี่คนนี้
อ่า
ว่าทำไมเห็นนายกไม่ผิด
อ่า
นะทำไมจึงคิดว่าไม่ควรจะถอดคุณเศรษฐาออกมาจากการเป็นนายก
อืมอืม
อยากจะอ่านผมก็อยากจะอ่านนะ คำวินิจฉัยส่วนตัวของทั้งสี่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญไม่ว่าจะเป็นท่านประธานนะครับท่านนครินทร์เมฆไตรรัตน์ท่านนพดลเทพพิทักษ์ท่านอุดมรัฐอมฤตคุณสุเมธรอยกุลเจริญ เออทำไมทำไมเห็นว่าการที่ นายกนำชื่อคนคนนี้ ซึ่งมีปัญหาถูกลบชื่อออกจากสภาทนายความ แล้วก็เคยไป เอาเงินไปให้ในพื้นที่ของศาลและถูกตัดสินนะด้วยคำสั่งศาลจำคุกหกเดือน คนแบบนี้นายกนำชื่อไปให้พระมหากษัตริย์ ทรงลงพระปรมาภิไธยนะครับโปรดเกล้าลงมาเป็นรัฐมนตรีได้ยังไง
อืมอืม
ซึ่งศาลก็อ่านชัดเจนเลยคนที่นำรายชื่อ ไปให้ในหลวงลงพระนามเนี่ยต้องรับผิดชอบ
อืม
เพราะว่าคุณยื่นอะไรไปก็ตามแต่ในหลวงท่านก็จะลง ฉะนั้นถ้าเกิดคุณยื่นคนที่มีมลทินมันก็มัวหมองมาถึงพระองค์
อ่า
ฉะนั้นคุณต้องรับผิดชอบ
อืม อืม
จึงอยากจะอ่านว่าทั้งสี่ท่านเนี่ยมีคำวินิจฉัยส่วนตัวอย่างไร
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่ นี่นะฮะก็ห้าสี่นะครับก็เป็นอันว่าคุณเศรษฐาทวีสินก็พ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะครับ
ใช่ ใช่
แล้วก็วันนี้นะครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่ทราบคำวินิจฉัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญแล้วนะครับนายกก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อแล้วก็เปิดใจนะครับก็บอกว่าผมก็เพิ่งทราบเมื่อกี้
อืม
ฟังจบแล้วก็ออกมานะครับนักข่าวก็พยายามถามต่อว่าในหลายคำถามนะครับ เอ่อเป็นต้นว่าคาดคิดมาก่อนหรือไม่ว่าผลจะออกมาแบบนี้ซึ่งนายกก็บอกเปล่าเลยนะครับพอทำคำแถลงปิดคดีเสร็จตอนนั้นก็คิดแล้วว่าเดี๋ยวผลมันออกมาก็รอดกับไม่รอด
อืม
มีแค่สองทางแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปนะเอาฟังเสียงของนายกในช่วงนี้นะครับ
ผลมันก็ออกทั้งซ้ายและขวาได้ทั้งสองอันนะครับแต่ว่าเรามีหน้าที่เราก็ทำต่อไป ผมมีหน้าที่ต้องวางแผนระยะยาวระยะสั้นว่าต้องทำว่าต้องเดินทางไปไหนนะครับไม่ได้ไม่ได้บ่งบอกถึงว่าจะไปก้าวล่วงหรือว่าไปคาดเดาว่าผลตัดสินจะออกมาอย่างไรนะครับ
เหมือนวงเล็บห้าค่ะที่พูดถึงเรื่องของจริยธรรมร้ายแรงด้วยค่ะตรงนี้เท่ากับเป็นการตัดสิทธิ์ของท่านนายกรัฐมนตรีทางการเมืองเลยไหมคะ
ผมไม่ได้ดูตรงคำว่าจะตัดสิทธิ์หรือไม่ตัดสิทธิ์มากกว่านะครับแต่ว่าผมเสียใจตรงที่ว่าผมจะถูกออกไปว่าเป็นนายกที่ไม่มีจริยธรรมซึ่งผมก็ยืนยันนะครับในตัวตนของผมผมคิดว่าผมไม่ใช่บุคคลอย่างนั้นอย่างที่ผมเคยเรียนครับบ้านเมืองก็มีคนเก่งอีกหลายท่านนะครับก็สามารถเข้ามายืนตรงนี้แล้วก็ทำงานต่อไปได้
แต่
จะ
นะครับ
เอกชนบอกเอก
ฝากจะฝากยังไงคะกับคนที่จะเข้ามาทำหน้าที่ต่อคะท่านนายก
ผมว่าไม่ต้องฝากครับเพราะว่าทีมงานเองก็อยู่อยู่แล้วนะครับทางท่านรัฐมนตรีก็ยังเป็นรัฐมนตรีรักษาการอยู่ตามข้อใจของผม นะครับพี่ท่านรองภูมิธรรมเองก็กำลังหาไฟล์บินกลับมาจากคาซัคสถานนะครับแต่ถ้าไม่ทันก็เป็นรองคนที่สองคือท่านสุริยะท่านก็อยู่มาหลายรัฐบาลแล้วนะครับแล้วก็มีประสบการณ์ในการบริหารราชการแผ่นดินดีอยู่แล้วผมก็มั่นใจในในทีมงานนะครับแล้วแล้วกระบวนการสรรหานายกต่อไปก็ต้องผ่านทางทางด้านสภานะครับอันนี้ก็เป็นไปตัวไปตามกระบวนการกฎหมายนะครับ
ท่านนายกว่ามันมีการวางยานายกไหมคะ
ก็ผมไม่เคยคิดอย่างนั้นผมยืนยันแล้วครับไม่ใช่ว่าผลออกมาแล้วเป็นที่ที่เราไม่ได้คาดหวังไว้แล้วก็จะไป จะไปกล่าวโทษคนนั้นคนนี้หรือวางยาไม่มีผมผมผมไม่เชื่ออย่างนั้นครับ
เข็ดไหมคะ
อะไรนะครับ
เข็ดทางการเมืองระวัง
ไม่ไม่มันไม่เกี่ยวเข็ดไม่เข็ดนะครับมันมันจริงๆแล้วปัญหาบ้านเมืองมีเยอะนะครับแต่ละคนเราก็สามารถทำได้ทำหน้าที่ช่วยเหลือบ้านเมืองได้ ในหลายๆหน้าที่นะครับผมไม่อยากมองในแง่ลบมากกว่านะครับวันนี้ศาลตัดสินมาแล้วไม่เป็นไปอย่างที่เราคาดหวังหรือหวังไว้เนี่ยนะครับการที่บอกว่าเป็นบทเรียนราคาแพงมีใครวางยาหรืออะไรผมว่าอย่าไปอย่าไปกล่าวล่วงตรงนั้นดีกว่านะครับวันนี้เราเราเรา น้อมรับคำตัดสินและเดินไปข้างหน้าต่อไปดีกว่านะครับให้ให้กระบวนการ ทางทางด้านนิติบัญญัติทางด้านสภาดำเนินเรื่องต่อไปดีกว่านะครับในการสรรหานายกรัฐมนตรีคนต่อไป
นี่ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่นักข่าวจะถามอย่างที่ท่านผู้ชมก็ได้ยินนะฮะ นายกรัฐมนตรีถูกวางยาหรือไม่ นะฮะคุณเศรษฐาบอกผมผมไม่ได้คิดแบบนั้นนะฮะแล้วก็ยืนยันว่าเอ่อไม่ใช่ผลออกมาแล้วไม่เป็นไปตามคาดหวังแล้วก็จะไปกล่าวโทษคนนู้นคนนี้ว่าผมถูกวางยาไม่ใช่
อืม
การแต่งตั้งพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีเป็นการตัดสินใจคนเดียวหรือไม่ คำถามนี้คุณเศรษฐาไม่ตอบ
อืม
บอกแค่ว่าเออเราไม่อยากจะกลับไปตรงนั้นอีกแล้วนะผมก็แถลงชี้แจงไปเรียบร้อยแล้วทุกอย่างอยู่ในคำแถลงปิดคดีแล้วนะฮะในสิ่งที่ผมอยากจะพูดท่านตุลาการทุกท่านก็มีข้อมูลพร้อมอยู่แล้วอย่างที่ผมยืนยันผมน้อมรับคำตัดสินไอ้ตรงนี้นะฮะท่านผู้ชมก็ คงผมว่าท่านผู้ชมเองก็มีคำตอบตั้งแต่แรกแล้วว่าพิชิตชื่นบานนี่นะ มาเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกเนี่ย คุณเศรษฐาเนี่ยจงใจเลือกขึ้นมาเองเลยหรือว่าเป็นฝีไม้ลายมือของใคร
อืม
ที่พยายามผลักดันพิชิตชื่นบานมาเป็นรัฐมนตรีให้ได้
เออ
นี่นะฮะ
การเมืองไทยดูง่ายฮะท่านผู้ชมฮะ
ใช่
ใช่ไหมฮะดูความตั้งใจความมุ่งมั่นของคุณเศรษฐาตอนเป็นนายกรัฐมนตรีก็จะเห็นว่าต้องยอมรับว่าคุณเศรษฐาขยันมาก แล้วก็มีการปรับบุคลิกหลายอย่างจากตอนเป็นนักธุรกิจพอเป็นนายกปุ๊บก็ขยันมุ่งมั่นตั้งใจนะครับในการเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็บุคลิกก็เปลี่ยนไป
ใช่ อืม
นะครับแล้วคนอย่างคุณเศรษฐาเลยฮะท่านผู้ชมจะมองไม่ออกเลยว่าถ้าเกิดจะหยิบชื่อคนนี้ ขึ้นไปเป็นรัฐมนตรีแล้วจะเป็น
นะครับก็
จะเป็นมีผลกระทบอะไรต่อ
การตัดสินของของศาลครับป่าครับผม
ตำแหน่ง นายกหรือว่าจะมีผลกระทบต่อความเป็นรัฐบาลหรือไม่
อืมอืมอืม
จะดูไม่ออกเลยฮะคุณเศรษฐาต้องดูออกอยู่แล้ว
อืม
ใช่ไหมฮะ
สองอันนะ
ก็อย่างที่ สี่สิบ สวร้องไปโดยเปรียบเทียบกับการที่มีชื่อมาตั้งแต่รอบแรกแล้วก่อนจะตั้งรัฐบาลเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วตอนนั้นก็มีชื่อมาแล้วทำไมไม่เอาใช่ไหมแล้วทำไมมาเอาตอนนี้
อืม
ใช่คุณเศรษฐาจะเอาหรือว่าใครจะเอา
คำว่า
หรือว่าใครเป็นคนที่ยัดถุงขนมนี้มาให้
นะครับ
อ่า
ใช่ไหมฮะ
เสียใจตรงที่ว่า
ก็คุณเศรษฐาก็เป็นสุภาพบุรุษวันนี้ท่านผู้ชมฟังนะฮะก็เป็นสุภาพบุรุษคือไม่ ไม่โวยวายไม่ใช้คำอะไรที่กระทบชิ่งไปที่ศาล
ครับ
ไม่โทษใครนะครับ
อ่า
แม้ว่านักข่าวจะถามจะถามแบบปูทางไปทางนั้นใครวางยาโอ้โหใช่ไหม
<laughs>
ถ้าเกิดคนแบบฉุนเฉียวคนกำลังหงุดหงิดเพราะถูกถอดจากตำแหน่งเนี่ยใส่เลยรับลูกมาแล้วใส่ทันทีใช่ไหมฮะ
อืม
ครับเพราะว่าทีมงาน
เออ
อยู่แล้วนะ
ใครจะวางยา
ปีก็ยังเป็นรัฐมนตรี
ใช่ไหมฮะใครจะวางยา
การอยู่
คนจะวางยาคือใคร
ท่านรอง
ก็คือคนที่ยัดถุงขนมนี้แหละมาให้มือของคุณเศรษฐาเพราะผมก็ไม่เชื่อ
นะครับ เป็นรองคนที่
ท่านผู้ชมก็
สุริยะ
ก็คงจะไม่เชื่อ
อยู่มาหลายรัฐบาล
คนเราอยากเป็นนายกอ่ะ
แล้วก็มีประสบ
จะแต่งตั้งคนนี้พอแต่งตั้งปุ๊บ
ดีอยู่แล้ว
แต่งตั้งคนนี้ไป
ใน
จะได้เป็นไหมเนี่ยนายก
นะครับ
จะต้องไปตอบคำถามเกี่ยวกับอีตานี่เยอะเลยแต่ก็ยังแต่งตั้งใช่ไหมฮะเพราะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกใช่ไหมใครเป็นคนฝากมา
อืมอืม อืม ใครเป็นคนฝากมา
ใครเป็นคนฝากมาคนนั้นน่ะอยู่ในเมืองไทยหรือว่าคนนั้น
นะครับ
อยู่ในเมืองนอก
ประเด็น
คุณเศรษฐาก็รู้
นะครับแล้วก็มีการ
อืม
คุณเศรษฐาเนี่ย
พูด
ต้องโทรศัพท์ไปโวยใส่คนนั้น
เป็นธรรม
เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเอาถุงขนมมายัดใส่มือผมเป็นยังไงสะใจคุณแล้วสิเห็นไหมผมไม่ได้เป็นแล้ว นี่ใช่ไหมโทรไปโวยเลยเป็นยังไง ผมบอกแล้ว ไม่เชื่อผม ก็รู้อยู่แล้วพวกนั้นเขาวางวางเขาซุ่มดูอยู่อีตาคนที่อยู่บ้านป่า
นี่
เห็นไหม เออพอทันทีแต่งตั้งปุ๊บมาเลยสี่สิบสวเห็นไหม
ใช่
คือคนเราเนี่ยสี่สิบคนน่ะสวสี่สิบคน
อืมอืม
โอ้โห และเป็นสวสีอดีตสวเดิมนะไม่ใช่สวชุดนี้นะฮะสวเดิมอ่ะ เป็นค่ายไหนลายไหนรู้หมดเลยใช่ไหม
อืมอืม
เออเรียบร้อย ทำให้ตำแหน่งนายกว่างซะ
ว่างแล้วตอนนี้
ว่างแล้ว
ว่างแล้ว
ตอนนี้ว่างแล้วนะตอนนี้ก็เข้าทางแล้ว คนที่ไม่รู้นะมีเบื้องหลังหรือเปล่าไม่ทราบสำหรับสี่สิบสวก็ถกกันได้แต่ตอนนั้นแล้ว
อืม
ว่าสี่สิบสวเนี่ยใครเป็นคนให้มาใช่ไหมใครเป็นคนให้สัญญาณมา
อ่าอ่า อืมอืม
ก็ถามกันได้แต่ตอนนั้นแล้วเขาก็ปฏิเสธบอกไม่หรอกเราพวกเราก็เห็นนะเรายอมไม่ได้ที่จะให้คนนี้เป็นรัฐมนตรี ก็เรียบร้อย นี่
สี่สิบสวที่ส่ง เอ่อส่งเรื่องของคุณเศรษฐาเนี่ยไปให้ศาลรัฐธรรมนูญในตอนนั้นเนี่ยก็มีบางคนก็ไม่เห็นด้วยก็มีนะ
เออ
บอกโหหน้าที่เรามันจบไปแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมล่ะ นี่นะฮะแต่ว่าที่สุดแล้วเนี่ยสี่สิบสวเขายืนยันว่าเอ่อผมยังทำหน้าที่อยู่
เออ
นี่นะฮะแล้ววันนี้การตอบคำถามไม่ว่าโดยเฉพาะคุณสมชายแสวงการก็หลังจากนี้ จะเลือกใครเป็นนายกขั้นตอนอะไรจะเป็นยังไงเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับผมละหน้าที่ของผมมันจบไปแล้ว นะฮะ
ทีนี้แหละ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ